ได้ยินว่าองค์หญิงใคร่ศึกษา หลังเลิกเรียนยังขอให้เทพเสินจินฝึกให้ตามลำพัง ตัวข้าเป็นผู้ช่วยสอนของสำนักศึกษา แม้จะไม่มีพลังเวทเทียบเท่าเทพเสินจิน แต่สอนองค์หญิงสองสามกระบวนท่าตามลำพัง ยังพอเอาชนะได้
ฮะ
อาซอ
อาซอ
ใจเย็น อย่าก่อเรื่องเด็ดขาด ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าได้อยู่กับโยชินแล้ว
อาซอ
ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม
ถ้าสอนลิงปีนต้นไม้นี้เป็นคาถาโจมตีของคาถาระบบลม เป็นการมอมเมาจิตใจศัตรู ให้ศัตรูเชื่อฟังคำสั่งของตัวเอง องค์หญิงท่านดูชัดเจนแล้วนะ
คาถานี้ต้องใช้ตบะขับออกมาอาซออายุเท่าใดแล้วท่านอายุเท่าใดยังมีหน้ามารังแกนางอีก
ถูกต้อง
องค์หญิงเผ่ามนุษย์ตบะไม่เพียงพอ รากเสียนไม่แข็งแรง ข้าแค่มีใจช่วยชี้แนะ ยายถึงเรียกว่ารังแกได้
เจ้า
ชิงขุยตบะไม่พอเอง ไม่โทษอาจารย์เซียนทุยอิน
หากเป็นปกตินางได้ระเบิดอารมณ์ไปแล้ว วันนี้นางเป็นอะไรของนางเนี่ย
ขอบคุณอาจารย์เซียนทุยอิน ชิงขุยจะทำตามคำสอนของอาจารย์เซียน ไม่ยโสไม่หุนหัน กลับไปตั้งใจฝึกฝน ไป
อะไรกันเนี่ย
ดูพูดกับอาจารย์
องค์หญิงอย่าเพิ่งไป ที่ข้าจะสอนท่านเป็นสอนลิงปีนไม้ครบชุด ยังถ่ายทอดไม่หมด จะไปได้อย่างไร ดูกระบวนท่า
อาซอ แย่แล้ว ท่านพี่มาได้ยังไง
ไม่เป็นไร อาจารย์เซียนทุยอินกำลังสอนวิชาเซียนข้า
เอ๊ะเอ่อเอ่อใช่ใช่ใช่เอ่อข้ากำลังชี้แนะหัวใจหลักของวิชาเซียนให้องค์หญิงชิงขุย
ส่งองค์หญิงกลับไป
ไปเถอะอาซอ
มีเรื่องแน่แบบนี้
ดูสิ
ต้องมีเรื่องแล้วนะต้องมีอะไรแน่เลย
บาดเจ็บแน่อะไรขึ้นกันแน่
แน่นเลยข้าเห็น
เฮ้ย ยังไงต่อแล้วทีนี้
กลับไปแล้ว
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
สำนักศึกษาเป็นสถานศึกษาชั้นสูงของเผ่าเทพก่อนหน้านี้ทุยหวินศิษย์พี่ของเจ้าโชคดีที่ได้เข้าสำนักศึกษาเผ่าเทพเป็นผู้ช่วยอาจารย์ถือเป็นเกียรติประวัติของเผ่าอัสดงวันนี้จะพาเจ้าสองคนมาร่ำเรียนดูเกียรติประวัติของทุยหวิน ภายหน้าจะได้อยู่ที่นี่ตั้งใจเรียนกับทุยหวินไง
ดี
<laughs> ไป
ขอบคุณอาจารย์เซียน ตอนนี้ข้าไม่อยู่คอยเอาใจใส่องค์หญิง ทุ่มเทสั่งสอน
เทพเสินจวิน ไม่ไม่ไม่ต้องเกรงใจขนาดนี้ก็ได้
อาจารย์เซียนเป็นคนเก่งของเผ่าอัสดง ข้าชื่นชมท่านมาก วันนี้ข้าว่าง จะได้ชี้แนะท่านถึงวิถีแห่งวิชาเซียนบ้าง
อย่างนั้นเทพเสินจวินอยากจะชี้แนะข้า อะไรเหรอ
บนโลกมนุษย์ข้าได้เรียนวิชากิ๊กก๊อกมาจำนวนหนึ่ง รู้สึกว่าน่าสนใจดี